ครับสวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนนะครับวันนี้ กับวิชาซ่อมเสริมวิชาภาษาไทย กับการอ่านคำพื้นฐาน และคัดคำพื้นฐานส่งคุณครูนะครับวันละห้าคำตั้งแต่คำมัน คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งถึงคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าวันละห้าคำ นะครับวันนี้มีคำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ตารางเรียนวันศุกร์นะครับ ชดเชยนะครับ อ้าว อธิพลเปิดกล้องเลยครับวุฒิชัยเปิดกล้องเลยครับครูเช็คชื่อไม่ได้ครับ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่ง สอง สามว่า
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ่าแมนยูเปิดกล้องด้วยมาถึงพอดีเลยหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามไป เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะลูก มีใครมาเพิ่มไหมเนี่ยมีใครมาเพิ่มไหม แถวสองมีใครมาไหมแถวสอง อ่าเหมือนเดิมนะครับเท่ากันนะครับเหมือนเดิม พรุ่งนี้นะครับมารับใบงานเก้าโมงนะครับ เก้าโมง อ่าวันนี้นะครับนี่เลย คำพื้นฐานภาษาไทยตั้งแต่คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ดจนถึง คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแก้ไขนะครับอันนี้ครูเขียนผิดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะ อ่ะมีคำอะไรบ้างไปดูกัน นะครับมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันนะครับ ครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับคำที่หนึ่งคือคำว่าฉายาอ่านว่าฉายาไม่ใช่ฉายานะครับอ่านว่า คำว่าฉายาอ่านว่าฉายานะครับ ต่อไปคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองหรือคำที่สองชนนะนีอ่านว่าชนนะนี ต่อไปคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามหรือคำที่สาม คือคำว่าชมรมอ่านว่าชมรม ต่อไปคำที่สี่หรือคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คำว่าชนละทานอ่านว่าชนละทาน ต่อไปคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าหรือคำที่ห้าเป็นคำสุดท้าย คือคำว่า ชนลนาอ่านว่าชนลนา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เตรียมตัวนะครับ ศศิธรอ่านคนแรกนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากเพื่อนๆแล้วก็คุณครู ให้หนูอ่านเป็นคนแรกเลย อ่านช้าๆนะครับ ฟังสัญญาณจากคุณครูบอกว่าพออ่านเสร็จปุ๊บเอาต่อไปต่อไปก่อนแล้วค่อยขยับไปทีละคำละคำนะครับ พร้อมไหมครับศศิธรครับ
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมนะครับ คำที่หนึ่งเริ่มครับ
ฉายา
ต่อไป
ชนนี
ต่อไป
ชมรม
ต่อไป
ชลธาร
ต่อไปครับคำสุดท้ายแล้วครับ
ชลนา
โอ้เยี่ยมครับ
เออพออัดครับ
อ่าลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สอง อภิพัฒน์ นะครับอภิพัฒน์แสงบุตรนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ฉายา
ต่อไปครับ ต่อไปครับ
ลม
ต่อไปครับ
ชนละราช
เอาใหม่นะครับชนละทาน อ่าต่อไปครับคำสุดท้ายครับ
ชนละนา
โอเคครับเยี่ยมครับ อ่าต่อไป วุฒิชัยวุฒิชัย วุฒิชัยนะครับ พร้อมไหมครับวุฒิชัยครับ ยังอยู่ไหมเนี่ย วุฒิชัยยังอยู่ไหม อ่า เด็กชาย อยู่ไหมอยู่ไหมเดี๋ยวดูก่อน อธิพลสุนาวีอ่าเริ่มเลยคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดหรือคำที่หนึ่งครับพร้อมไหมครับอธิพล ไม่มีสัญญาณตอบรับจากคุณครูเลย อ้าวอ่าพัฒพลเมืองแป้นพัฒพลเมืองแป้นพร้อมไหมครับ พัฒพลพร้อมไหมครับ พัฒพลพร้อมไหมอ่าถ้าไม่พร้อมอธิพลเลยอธิพลเลยลูก พัฒพลพร้อมไหมครับ
ณัฐพลพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวณัฐพลสักครู่นะครับอ่าพัฒพลถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
พัฒพลพร้อมแล้วเริ่มครับ
ฉายา
สักครู่นะครับต่อไปครับ
ชนนานี
ต่อไปครับ
ชมลม
ต่อไปครับ
ชนละทาน
ต่อไปครับ
ชนละนา
นาทีพงศ์ครับ
โอ้เยี่ยมมากครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าเด็กชายอธิพลสุนาวี พร้อมไหมครับอธิพลสุนาวี
มันไปแกก็อ่านตก
อธิพลพร้อมไหมครับลูก อยู่ไหนแล้วอธิพลไปไหนแล้ว อ่ะตองก่อนเลยเดี๋ยวตองจะรีบไปทำธุระนะครับตอง คำที่หนึ่งพร้อมไหมครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับฟังสัญญาณนะครับ อ่ะพร้อมแล้วณัฐิพงศ์ครับณัฐิพงศ์ อ่ะเปิดไมค์ลูกเปิดไมค์ครับเปิดไมค์ครับ
เน็ตไม่ดีอ่ะเน็ตกูไม่ดี
ฉายา
อ่ะ ต่อไปครับ
ชนนีชนนี
อ่าต่อไปครับคำที่สามครับ
ชมรม
อ่าเยี่ยมมากครับต่อไปครับ
ชลทาน
ต่อไปครับ
ชลนา
พร้อมครับ
อ๋อเยี่ยมครับ อ่า
ไม่ดีครับ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับลูกไปทำธุระเลยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ อ่าต่อไปครับเด็กชายอธิพลพร้อมไหมครับอธิพล
มันไม่ดี
อธิพลพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
อ่าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับอ่านดังๆนะครับ
ฉายา
ต่อไป
ชนนี
ต่อไป
ชม อม
ต่อไปครับ
ชลทานชลนา
โอ้เยี่ยมครับ อ่าต่อไปนะครับณัฐพลนะครับณัฐพลเดี๋ยวค่อยๆอ่านไปเนาะณัฐพลเนาะไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆอ่าณัฐพลพร้อมนะครับคุณแม่อ่านนำก่อนนะครับแล้วก็ น้องอ่านตามนะครับ
มา
<laughs>
ฉายา
ฉายา
ต่อไปครับ
ชนนะนี
ชงะเน
เยี่ยมครับ
ชมรม
ชงงง
เยี่ยมครับต่อไปครับ
ชลทาน
ชงะทาง
เยี่ยมครับ ต่อไปครับ
มะกง
ชลละนา
ชงะนา
เยี่ยมครับ อ่าเหลือใครยังไม่ได้อ่านมีไหม วุฒิชัยไปไหนแล้ว อ๋อวุฒิชัยไม่อยู่แล้วอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ การอ่านเขียนวิชาภาษาไทย คำพื้นฐานนะครับสำหรับใครที่อ่านแล้วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนที่โชคดีในวันนี้เลยนะครับโดยที่นักเรียนไม่ต้องไปเสียเวลาอัดคลิปเลยครูต้อมอัดคลิปให้เลยตอนนี้นะครับแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะลงจะแขวนไว้ให้เลยแล้วจะมาลงในกลุ่มนี่แหละนะครับคลิปที่แล้วว่าจะเอาลงให้นะครับเนื่องจากมีเนื้อหาสื่อไปในทางที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าครูต้อมเผลอไปเปิดไอตัว YouTube อ่ะ เป็นหน้า YouTube แล้วมันมีรูปอะไรเพลงแดนอะไรแล้ว มันสื่อไปในทางที่ไม่ดี YouTube เขาแบนไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้อมคุณครูเศรษฐชัยปานศรีต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเข้ามาเรียน การอ่านคำพื้นฐานวิชาภาษาไทยในชั่วโมงซ่อมเสริมตั้งแต่คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจนถึงคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับเป็นจำนวนห้าคำด้วยกันขอให้นักเรียนอ่านบ่อยๆนะครับอ่านซ้ำๆทำบ่อยๆแล้วนักเรียนจะอ่านได้อ่านคล่องอ่านคำที่ไม่เคยเจอได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้ากับคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Zile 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 eu alerg, Gal mile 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 mile.